คู่ชีวิตที่ดีและอยู่ด้วยกันมีความสุขไม่ใช่คู่ชีวิตที่สวยรวยและดีที่สุดสำหรับคนอื่นแต่เป็นคู่ชีวิตที่เข้าใจเราและพร้อมจะก้าวไปด้วยกันไม่ว่าจะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่เท่าไหร่ของเราหรือเราจะเป็นคนที่เท่าไหร่ของเขาก็ตามที่ผ่านมานั้นเป็นอดีตทั้งนั้นไม่ควรเก็บมาคิดให้เป็นปมกันทั้งสองฝ่ายสิ่งที่ต้องคิดนั่นก็คือการประคับประคองกันช่วยกันทำมาหากินวันนี้พาแม่บ้านไปหว่านแหเอามาทอดกรอบกินกับส้มตำเสียดายมากช่วงเวลาที่หว่านแหไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเพราะว่าโทรศัพท์ที่เอาไปเครื่องถูกล็อกไม่สามารถถ่ายคลิปได้เพราะว่าลุงโอ๊กไม่ได้จ่ายค่าเน็ตกลับมาถึงบ้านแม่บ้านก็ทำปลาลุงโอ๊กก็นึ่งข้าวรอวันก่อนลูกสาวเอาข้าวเหนียวมาให้และก็สับมะละกอไว้ตำส้มตำกินกับปลาทอดพอข้าวสุกลุงโอ๊กทรายข้าวไม่เป็นลุงโอ๊กก็เลยไปเรียกแม่บ้านให้มาทรายข้าวให้ทางอื่นเขาเรียกกันว่าอย่างไรลุงโอ๊กก็ไม่รู้ลุงโอ๊กเรียกว่าทรายข้าวระหว่างที่นางทรายข้าวอยู่ลุงโอ๊กมีข้อสงสัยลุงโอ๊กก็เลยถามนางว่าทำไมต้องทรายข้าวนางบอกว่าต้องทำแบบนี้ข้าวถึงจะสวยกินแล้วนิ่มอร่อยและที่สำคัญคือจะทำให้ไม่แสบคอและร้อนในระหว่างที่นางทรายข้าวลุงโอ๊กก็ไปทอดปลาเพื่อที่จะมากินกับส้มตำนางทรายข้าวเสร็จลุงโอ๊กก็ทอดปลาเสร็จพอดีแล้วก็มาตำส้มตำกินกันไม่ว่าจะทำกับข้าวไม่ว่าจะทำอะไรทั้งนั้นเราไม่เคยเกี่ยงกันใครถนัดใครสะดวกก็ทำได้เลยไม่ต้องรอใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นต้องทำสิ่งนั้นคนนี้ต้องทำสิ่งโน้นนี่เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อสำหรับคู่ชีวิตที่จะอยู่ด้วยกันและมีความสุขอะไรที่ทำด้วยกันได้ก็ทำด้วยกันอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสองคนตายายเท่านั้นเรื่องลูกเรื่องหลานก็ไม่ควรแบ่งแยกไอ้คนนี้ลูกฉันไอ้คนนั้นลูกแกแบบนี้ก็ไม่เคยมีลูกเขาก็ลูกเราลูกเราก็ลูกเขาลูกเขาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเราช่วยได้ก็ช่วยไปลูกเราเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเขาช่วยได้เขาก็ช่วยมาถึงจะดีไม่ดีอย่างไรก็ช่างเพราะว่าทั้งหมดนั้นเป็นลูกของเรา ตำส้มตำเสร็จแล้วก็หาผักหาปลามานั่งกินด้วยกันการจะอยู่ร่วมกับคู่ชีวิตอย่างมีความสุขนั้นไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งสรุปแล้วเราต้องปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายนะครับบายบายปูนปูน